โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง สาม ช่องทางนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่ชมย้อนหลังทุกท่านนะครับ วันนี้มาดึกเลยนะครับทุกคนนะ วันนี้มาสามทุ่มเลยนะทุกคนนะ ถ้าใครยังไม่นอนก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ วันนี้มาดึกจริงๆนะครับ ก็ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ พอดีติดภารกิจนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันนี้จะไลฟ์ทางช่อง ตอตอนะครับ ถ้าใครสะดวกก็สามารถรับชมได้นะครับ ที่ช่องเด่นอสังหานะครับ ในเวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ ถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็สามารถ รับชมนะครับ เข้าไป กดติดตามกดหัวใจกดไลค์นะครับ ให้กันได้นะครับ ก็สามารถรับชมได้ช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ สามครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับผม ท่านไหนที่ไม่สะดวกก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ไลฟ์สดนะครับ ต่อไปนี่ก็อาจจะสลับมาไลฟ์นะครับที่ Facebook นะครับ แล้วก็เพจนะครับ ก็จะสลับเป็นวันมาไลฟ์นะครับ เพราะตอนนี้จะไปไลฟ์ที่ต่อต่อนะครับ เยอะเพราะว่าใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะเหนื่อยนะครับ จะเหนื่อยมากเลยนะครับ ช่วงนี้จะไปไลฟ์ที่ต่อต่อเยอะหน่อยนะครับ ถ้าท่านไหนที่สะดวกนะครับ ช่วงบ่ายก็สามารถ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนทาง Facebook นี่อาจจะเป็นสลับสลับมาไลฟ์สดให้ฟังนะครับ สลับเว้นวันจะเว้นวันนะครับ ต่อไปจะเว้นวันนะครับ เพราะว่าจะไปไลฟ์ที่ต่อๆเยอะหน่อยนะครับผมถ้าเพื่อนท่านไหนที่สะดวกก็สามารถกดติดตามได้นะครับ ที่เพจเด่นอสังหานะครับ เพจเด่นอสังหาบนนะครับ ช่อง TikTok ของเรานะครับ ก็สามารถ follow เข้าไปรับฟังความรู้ได้นะครับ เพิ่มเติมได้ และก็จะทำคลิปย้อนหลังให้นะครับไลฟ์สดเสร็จปุ๊บก็จะทำคลิปให้เผื่อท่านไหนอยากดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกนะครับอ่ะวันนี้ก็นำสาระความรู้เกี่ยวกับอสังหามาคุยให้ฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาคุยนะครับว่า สาม เทคนิคในการกู้ซื้อดินเปล่า ซื้อที่ดินเปล่าให้ผ่าน เรามีวิธีการยังไง วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ถึงสามารถกู้ซื้อดินได้นะครับ วันนี้มาบอกเคล็ดลับข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องซื้อทรัพย์สินที่รอการขายหรือ เอ็น พี แอล ของธนาคารนะครับ ซึ่งบางธนาคารก็จะมีเงื่อนไขว่าลูกค้าที่ซื้อทรัพย์รอการขายของธนาคารเนี่ยก็จะปล่อยสินเชื่อให้ง่ายกว่านะครับ ถ้าเราจะยื่นขอสินเชื่อ ที่ดินเปล่าพร้อมสิ่งปลูกสร้างในธนาคารก็จะอนุมัติง่ายกว่านะครับสองนะครับเป็นการซื้อที่ดินเปล่าเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งก็ต้องแนบ แบบก่อสร้างนะครับใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ บี โอ คิว นะครับเข้าไปด้วยนะครับ บี โอ คิว คือสัญญารับเหมาก่อสร้างเข้าไปด้วยพูดง่ายๆคืออ่าซื้อที่ที่ดินเปล่านะครับซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็ พร้อมบ้านสั่งสร้างพูดง่ายๆ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับข้อสองนะครับข้อที่สามนะครับการ กู้ซื้อที่ดินเพื่อประกอบกิจการนะครับธุรกิจนะครับ ก็คล้ายๆกับข้อที่สองนะครับก็ต้องแนบแบบก่อสร้างนะครับใบอนุญาตก่อสร้างนะครับและก็แผนธุรกิจที่เราจะก่อสร้างตรงนั้นนะครับอันนี้จะประกอบในการพิจารณาด้วยนะครับและนี่ก็คือนะครับสามเทคนิคนะครับที่ทำให้เรากู้กู้ซื้อที่ดินเปล่าในผ่านได้ง่ายนะครับก็นำมาฝากวันสำหรับวันนี้นะครับวันนี้มีสามข้อนะครับหนึ่งนะครับซื้อทรัพย์สินที่รอการขาย หรือ เอ็น พี แอล ของธนาคารนะครับสองนะครับ ซื้อที่ดินเปล่า พร้อมยื่นกู้ พูดง่ายคือ ซื้อที่ดินเปล่าพร้อม บ้านสั่งสร้างพูดง่ายว่า กู้บ้านสั่งสร้างลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้นะครับสามนะครับกู้ซื้อที่ดินเพื่อประกอบกิจการหรือประกอบธุรกิจอันนี้ก็ได้นะครับวันนี้มาคุยสามเทคนิคให้ฟังนะครับว่าสามารถกู้ซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็ผ่านได้ง่ายนะครับก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากจะกู้ซื้อที่ดินเปล่านะครับเพื่อทำธุรกิจนะครับหรือจะสร้างบ้านนะครับหรือท่านไหนจะทำ บ้านที่อยู่อาศัยนะครับก็ลองนำสามเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณนะครับมันดึกและก็ยัง มาติดตามกันก็ยินดีมากๆขอบคุณนะครับทุกการรับชมนะครับท่านไหนที่ เข้ามาไม่ทันก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับกดชมย้อนหลังได้นะครับท่านไหนที่มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ต่อไปนี่ก็จะสลับวันมาไลนะครับมาวันมาไลให้ความรู้นะครับ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นไลฟ์ที่ช่องต่อต่อเยอะนะครับกลางวันก็จะเป็นไลฟ์ที่ต่อต่อนะครับตั้งแต่สามโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับทุกวันนะครับช่วงนี้นะนะครับก็จะมาไลฟ์ที่ Facebook นี่ก็จะเป็นการสลับ วันไลฟ์นะครับ ก็จะเป็นพักหนึ่งวัน แล้วก็วันถัดไปค่อยจะถึงจะมาไลฟ์สดที่ Facebook แล้วก็เพจแล้วก็ YouTube นะครับ ทั้งสามช่องทางนะครับ จะสลับนิดนึงนะครับ ช่วงนี้จะไปไลฟ์ที่ต่อๆเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับที่ ช่องต่อๆนะครับ เด่นอสังหานะครับ ก็สามารถกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ก็จะนำสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ มาคุยให้ฟังทุกๆวันเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมของทุกท่านนะครับ วันนี้มา คุยในเรื่องสาม เทคนิคนะครับในการกู้ซื้อที่ดินเปล่าให้ผ่านทำยังไงนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องนี้นะครับหนึ่งนะครับซื้อทรัพย์สินที่รอการขายหรือ เอ็น พี แอล ของธนาคารนะครับสองนะครับ ซื้อที่ดินพร้อมยื่นกู้ บ้านสั่งสร้างนะครับสามนะครับเป็นการกู้ซื้อที่ดินเพื่อประกอบกิจการหรือธุรกิจก็ได้นะครับ จะมีสามแบบนะครับ ที่จะสามารถนะครับกู้ซื้อที่ดินเปล่าพร้อม สิ่งปลูกสร้างนะก็ได้นะครับ อันนี้จะอนุมัติง่ายขึ้นนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองนำสามเทคนิคที่ผมพูดวันนี้นะครับ ไปทำกันดูนะครับ เพื่อท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อที่ดินเปล่านะครับ เพื่อมาเป็น ประกอบธุรกิจหรือจะเป็นที่อยู่อาศัยก็ลองนำสามเทคนิคนี้นำไปใช้ดูนะครับ เพื่อนท่านไหนที่ยังไม่นอนก็สามารถรับชมได้นะครับอ๋อสวัสดีคุณแม่บุญล้อมนะครับ คุณแม่บุญล้อมก็ยังไม่นอนนะครับ ก็สวัสดีตอนดึกนะคุณแม่สามทุ่มครึ่งนะครับอ่ะคุณแม่บุญล้อมนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ประจำเลยนะครับ เพื่อนท่านไหนที่สนใจนะครับที่ดินนะครับอ่า ในตัวเมืองอุบลนะครับ ก็ติดต่อคุณแม่บุญล้อมได้เลยนะครับ มี ที่ดินที่สวยหลายแปลงนะคุณแม่เนาะนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็ติดต่อคุณแม่บุญล้อมได้เลยนะครับ วันนี้มาดึกครับคุณแม่นะครับ พอดีติดภารกิจนะครับ พอดีเหนื่อยหน่อยนะครับ พอดีไป ไลฟ์ที่ช่อง ต่อต่อเยอะนะครับกลางวันไปไลฟ์ที่ต่อเยอะก็เลยจะเป็นการสลับนะครับ จะมาไลฟ์สดทาง Facebook นี่ผ่านเพจแล้วก็ YouTube นี่จะเป็นการสลับสลับวันมานะครับ ก็จะหยุดครับไลฟ์สดวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หยุดนะครับ แล้วก็จะมาไลฟ์ในวันถัดไปนะคุณแม่ช่วงนี้จะไป ไลฟ์ สดที่ต่อต่อเยอะหน่อยนะครับนี่เยอะหน่อยนะครับ ก็เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยนะครับเพลียมากนะครับ ก็เลยจัดสรรเวลาใหม่ก่อนนะครับ หาเวลาพักผ่อนตัวเองด้วยนะครับทำงานเกินก็เหนื่อยมากครับเหนื่อยเหนื่อยจริงๆไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับ ก็ต้องขอ โทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ว่าช่วงนี้จะไปทำที่ต่อๆเยอะหน่อยนะครับ เพื่อนท่านไหนที่สนใจก็สามารถกดติดตามที่ต่อต่อช่องต่อต่อได้นะครับ ที่ ช่องเด่นอสังหานะครับ เด่นอสังหาวนนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ให้กำลังใจกันได้นะครับ ที่ต่อต่อนะครับ อ่ะนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก่อนเข้านอนหรือเปล่านะครับมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับหรืออ่าเพื่อนท่านไหนที่กำลังอยากเข้ามาทำอสังหานะครับว่าไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงนะครับก็แนะนำนะครับให้ท่านนะครับไปศึกษาฟรีก่อนนะครับตามช่อง Facebook YouTube นะครับก็จะมีโค้ชครูที่เขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับแนะนำนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับผม นะครับครับขอบคุณครับคุณแม่อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม อ่าเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วแม่ <laughs> เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วครับผมนะไลฟ์ต่อๆมาละเอ่อ สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะครับก็เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วนะครับผม นะก็โอเคครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอบคุณคุณแม่บุญล้อมนะครับขอบคุณแม่บุญล้อมมากๆนะครับผม นะมีอะไรก็สอบถามได้นะแม่เนาะมีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับที่ดินในโซนตัวบนนะครับก็ติดต่อคุณแม่บุญล้อมได้เลยนะครับในเขตเทศบาลขามใหญ่ด้วยนะครับนะถ้าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงเล็กนะครับก็ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็ฝากนะครับสำหรับ ท่านไหนที่อยากมา ทำอาชีพอสังหานะครับเพราะว่า รายได้หลักไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าค่าครองชีพสูงครับ ก็อยากจะฝากนะครับให้ท่านไปศึกษาฟรีก่อนครับอย่าเพิ่งไปลงคอร์สเรียนก็ได้ครับไปศึกษาฟรีตามช่อง Facebook หรือ YouTube หรือต่อๆครับไปศึกษาก็จะมีโค้ชครูที่เขาเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับมาแนะนำวิธีการนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับก็ทำไปสักห้าเดือนก่อนพอมีรายได้ปุ๊บเราค่อยไปลงคอร์สเรียนนะครับก็ตามนั้นครับไปลงคอร์สเรียนเพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวเองนะครับเมื่อเรามีทักษะความรู้มากขึ้นนะครับเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นตามทันทีนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ใครท่านไหนที่กำลังอยากสนใจเข้ามาทำ นายหน้าอาชีพนายหน้าอสังหานะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ หรือท่านไหนมีอะไรอยาก มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับก็สามารถ ทักมาบอกได้นะครับว่า สะดวกวันไหนนะครับมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี เราฟังนะครับ เพื่อนบางท่านนะทำอสังหาก็ติดนะครับติดปัญหาไปไม่เป็นรู้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับเพื่อจะให้ถึงเป้าหมายนะครับถ้าคนไหนที่มีประสบการณ์ห้าปีสิบปีนะครับอยากมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับอันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับก็ยินดีนะครับถือว่าเป็นบุญอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อมาแบ่งปันความรู้ให้กับ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆที่ทำอสังหาด้วยกันนะครับก็ยินดีมากๆก็สามารถทักมาบอกได้ว่าสะดวกวันไหนนะครับอันนี้ก็ยินดีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสุดท้ายก็อยากจะฝากนะครับ background ด้านหลังผมนะครับตอนนี้ก็เปิดโครงการนะครับ ที่ดินแบ่งขายนะครับเป็นโครงการเฟสที่สี่แล้วนะครับ โครงการนี้นะครับใกล้ ถนนชยางกูลนะครับใกล้ศูนย์เบนซ์อุบลแล้วก็ใกล้เทศบาลคำใหญ่แค่สามนาทีนะครับโครงการนี้ นะครับด้านหน้าติดถนนดำนะครับเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็สามารถเข้าออกได้หลายอำเภอไม่ว่าจะเป็นนะครับไปเหล่าเสือโก้ไปตะการไปเขมราชหรือท่านไหนจะไปอำเภอม่วงสามสิบไปอำนาจเจริญก็ได้นะครับหรือท่านไหนจะเข้าในตัวเมืองก็สามารถทะลุได้นะครับไปได้หลายเส้นทางมากๆเลยนะครับถนนเส้นนี้นะครับและก็ตัวนี้นะครับโครงการนี้ด้านลึกนี่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมตรเลยนะครับลึกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นติดกับถนนคอนกรีตกว้างแปดเมตรแล้วก็ด้านหลังก็มีถนนอีกด้านนะครับมีถนนทั้งหมดสามด้านนะครับถนนติดกับโครงการเลยสามด้านเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดกับโรงเรียนอนุบาลด้วยนะครับติดกับโรงเรียนอนุบาลบ้านหนองว่านะครับบ้านหนองว่าด้วยนะครับก็มีนักเรียนหลักร้อยเลยนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับอยากทำธุรกิจค้าขายอันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับหรือท่านไหนอยากจะทำโครงการบ้านจัดสรรอันนี้ก็เหมาะนะครับหรือท่านไหนที่จะซื้อเก็บสามารถซื้อปุ๊บก็สามารถทำกำไรได้ทันทีนะครับ รับประกันว่าที่ดินตรงนี้นะครับถูกสุดในละแวกนั้นจริงๆนะครับเป็นที่ดินพรีเมียมทำเลทองจริงๆนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ Facebook นะครับเด่นชัยแสงสีดานะครับหรือเพจเด่นอสังหานะครับหรือจะโทรสายด่วนนะครับศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ นะถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายพูดคุยสอบถามกันได้ว่าเข้าออกทางไหนได้บ้างหรือที่ดินตรงนี้เหมาะสร้างอะไรได้บ้างนะครับและที่สำคัญตอนนี้ครับเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนแห่งความรักนะครับ โครงการนี้นะครับ เนื้อที่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเนื้อที่เริ่มต้นหนึ่งร้อยตารางวาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับและก็จัดโปรโมชั่นพิเศษ เดือนแห่งความรักนี้นะครับถ้า ท่านไหนหรือเพื่อนท่านไหนที่มีญาติที่สนใจในโครงการนี้นะครับ เราฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ทันทีนะครับถ้าท่านไหนที่จองก่อน วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับและท่านไหนที่ ดูไลฟ์สดมาจากไลฟ์สดนะครับแล้วนัดเจอกันที่แปลงที่ดินนะครับเรามีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับสำหรับโครงการที่ดินแปลงเล็กนะครับ เฟสที่สี่แล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ดินทำเลทองนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็ฝากไว้นะครับโครงการเฟสที่สี่แล้วที่อุบลราชธานีนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการนำสาระดีๆความรู้ดีๆด้านอสังหามาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยแบบนี้นะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวมาวันถัดไปเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยว ไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ดึกแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับหลับฝันดีนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ